ต่อมานะครับหัวข้อที่ เจ็ดจุดห้า ครับเรื่อง พลังงานจลน์ของการหมุนนะครับ พลังงานจลน์ของการหมุนนะครับก็สามารถหาได้จากสูตรสูตรนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยสูตรเนี้ย มันก็เหมือน มันก็เหมือนกับสูตรพลังงานจลน์ปกติของวัตถุที่เคลื่อนที่เชิงเส้นเนาะเพียงแต่ว่าเราปรับตัวแปรบางตัวนะครับให้เหมาะกับการเคลื่อนที่แบบ เชิงมุมนั่นเองนะครับอันนี้คืออันนี้คือสูตรการหา พลังงานจลน์นะครับ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้า กำลังสองนะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้อันนี้ของอันนี้คือเชิงมุมใช่ไหมครับ อันนี้คือเชิงมุมนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบดูนะครับผมเขียนใหม่ตรงนี้นะฮะ อี เค เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสองกับ อี เค เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเห็นไหมครับว่าเหมือนเหมือนกันเป๊ะเลย ตัว I กับตัว M เนี่ยก็คือความเฉื่อย ใช่ไหมครับโอเมก้ากับ V ก็คือความเร็วทั้งคู่เลยก็คือสูตรเดียวกันแหละ นะครับ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวงงนะครับ อันนี้คือค่าเชิงมุมเนาะ นะครับอันนี้ค่าเชิงเส้น ตัวนี้อะไร อันนี้คือโมเมนต์ ความเฉื่อยใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้เป็นความเร็ว เชิงมุม อ่า โอเค อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างนี้นิดหนึ่ง นะครับบอกว่าวัตถุนะครับ ตามรูปเลยนะครับ วัตถุมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนะครับติดอยู่ที่ปลายของ แท่งโลหะเบาอีกแล้วนะครับแค่คำว่าแท่งโลหะเบาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่คิดน้ำหนักนะครับ นะครับ หมุนกอหมุนแกนนะครับหมุน ตัวแท่นเนี่ยนะครับรอบแกน เอ บี นะครับ ห้าเรเดียนต่อวินาทีนะครับความเร็วห้าเรเดียนต่อวินาทีนะครับ ถามว่า จงหาพลังงานจลน์ของการหมุน เราลองมาไล่ดูกันนะครับ ให้หาพลังงานจลน์ของการหมุนนะครับก็ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสอง เนาะท่านวิธีการก็คือว่าก็ต้องหาค่า I ให้ได้ หาค่าโอเมก้าให้ได้ทีนี้ค่าโอเมก้าเราทราบแล้วนะครับว่าโอเมก้าเป็นเท่าไหร่ครับ นี่แหละอันนี้ค่าโอเมก้า นะครับท่านต้องหาค่า I ให้ได้ก่อนทีนี้มาดูจากตรงนี้นะครับค่า I หายังไงครับ โอ้จาก I เท่ากับซิกมา m r กำลังสองในที่นี้มี m กี่ตัวครับ มี m สองตัวใช่ไหมครับผมก็จะได้เป็น อ่ะผมเขียนนี้กันนะ m หนึ่ง r หนึ่งกำลังสองบวก m สอง r สองกำลังสอง นะครับผมให้อ่ะ m หนึ่งเป็นตัวฝั่งนี้แล้วกันนะ นะครับแล้ว m สองก็เป็นตัวฝั่งนี้ โอเคนะ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า กำลังสองบวกกับ ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วก็เป็น ศูนย์จุด เจ็ดห้า กำลังสอง นะครับอ่ากดเครื่องเลขดูนะครับโอ้โหเลขมันจะเยอะ นิดนึงนะครับก็บวกกันแล้วนะครับได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลกรัมนะครับเมตรกำลังสองเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เอาค่า I ตัวเนี้ย นะครับแทนเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ว่า พลังงานจลน์ของระบบนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า คูณกับโอเมก้าก็คือห้า ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง แปดเจ็ดห้า จูลส์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น พลังงานจลน์ของระบบนี้ งั้นจะหาพลังงานจลน์ได้นะครับก็ต้องทราบค่า I คือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับ กับทราบค่าโอเมก้าหรือว่าความเร็วเชิงมุมของวัตถุ ชิ้นนั้นๆนะครับ ทีนี้หัวข้อต่อมานะครับเราจะพูดถึง การเคลื่อนที่ ในอีกวิธีรูปแบบหนึ่งนะครับคือคำว่าการกลิ้ง นะครับคำว่าการกลิ้งเนี่ย คือ rolling motion เนี่ยนะครับเหมือนล้อล้อรถหมุนไปนะครับ การกลิ้งเนี่ยมันแตกต่างจากการเคลื่อนที่แบบ ปกติแบบอื่นๆอย่างไรนะครับ อย่างอันนี้ กลิ้งไปนะครับ คือสังเกตนะครับการกลิ้งเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่พิเศษนะครับพิเศษยังไงครับเพราะมันมีการหมุน ถูกต้องไหมครับและมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปด้วย ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างการเคลื่อนที่สองแบบนะครับทั้งการเคลื่อนที่แบบหมุนและการเลื่อนที่นะครับเราเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าการกลิ้งครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะหาพลังงาน พลังงานจลน์นะครับของการเคลื่อนที่แบบการกลิ้งเนี่ยครับการกลิ้งจึงมีพลังงานจลน์สองส่วนด้วยกันนะครับก็คือมีทั้งพลังงานจลน์ในส่วนของการหมุนนะครับแล้วก็มีทั้งพลังงานจลน์ในการในส่วนของการเลื่อนตำแหน่งด้วย นะครับให้ผมเขียนสมการนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พลังงานจลน์ของการกลิ้งนะครับก็จะมาจากสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มาจากพลังงานจลน์ของการ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับ มาจากพลังงานจลน์ของการ หมุนนั่นเองนะครับก็เป็น เซตหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง ไอ โอเมก้ากำลังสอง นะถ้าเกิดต้องการจะหาพลังงานจลน์ของการกลิ้งนะครับต้องเอาทั้งสองส่วนมา รวมกัน โอเคเอาลองดูซะหน่อย จากโจทย์นะครับบอกว่าวงแหวน วงแหวนเนี่ยมันก็คือทรงกระบอกกลวงนั่นเอง นะครับเนาะถ้าเกิดเราพูดถึงวงแหวนนะครับวงแหวนมวลสี่กิโลกรัมนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรกลิ้งขึ้นนะ กลิ้งขึ้นบนพื้นเอียงโดยไม่ถลายนะครับ จุดศูนย์กลางมวลเนี่ยมีความเร็วต้นเท่ากับสิบเมตรต่อวินาที ถามว่า ไอ้เจ้า ตัวเนี้ยนะครับไอ้เจ้าวงแหวนเนี่ยมันจะสามารถกลิ้งขึ้นไป ได้บน แนวดิ่งเนี่ยนะครับขึ้นขึ้นไปบนพื้นเอียงเนี่ยนะครับได้สูงสุดเนี่ย เป็นระยะทางเท่าไหร่ ทีนี้เราลองต้อง ค่อยๆดูตรงนี้ก่อนนะครับเราต้องวาดรูปก่อน เราวาดรูปพื้นเอียงก่อน โอเค แล้วผมอ่า ตัวนี้ โอเค อันนี้เป็น วงแหวนเนาะวงแหวนก็คือเป็นทรงกระบอกกลวงนะครับ ตอนแรกสุดนะครับ ตอนที่อยู่ที่พื้นด้านล่างเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าบอกแล้วว่าจุดศูนย์กลางมวลเนี่ย มีความเร็วเชิงเส้นนะครับ เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที นะครับ สมมุติตรงนี้นะครับ ให้เป็นตำแหน่ง A ตรงนี้ตำแหน่ง B เนาะ ตรงนี้สูงเท่าไหร่เท่า h นะครับ แสดงว่าณตอนแรกเนี่ยนะครับ ณตอนแรกที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ย ณตรงตำแหน่ง A วัตถุมีพลังงานนะครับ มีพลังงานจลน์ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ได้ นะครับ แล้วก็วัตถุก็ค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปใช่ไหมครับ มันก็ต้องช้าลง ช้าลง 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 แล้วก็หยุดในที่สุด นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ แสดงว่าพลังงาน นะครับ แสดงว่าพลังงานจลน์ตรงตำแหน่ง A เปลี่ยนรูปกลายเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ตำแหน่ง B เนาะมันอยู่สูงขึ้นใช่ไหมครับ พลังงานมีการ ถ่ายเทไปนะ เปลี่ยนรูปร่าง อ่า เพราะฉะนั้น ใช้สมการเดิมของเรานะครับ จาก กฎการอนุรักษ์พลังงาน โอ้ ใช้กฎ อันตั้งแต่บทเรื่องพลังงานเลยนะครับ ห้ามทิ้งเลยนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ โอเค ผลรวมของพลังงานตรงตำแหน่งแรกกับตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย จะต้องเท่ากันนะครับ ตำแหน่งแรกวัตถุมีแต่ความเร็วใช่ไหมครับ ก็มีพลังงานจลน์อย่าลืมนะครับ พลังงานจลน์ของการกลิ้งใช่ไหมมีวัตถุกลิ้งขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็จะมี หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี เอช เพราะตอนนี้พลังงานจลน์ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นพลังงานศักย์แล้ว ทำให้มันอยู่สูงขึ้นได้นะครับ ทีนี้ ค่า I ของวงแหวนหรือว่าทรงกระบอก นะครับ หรือว่าทรงกระบอกกลวงนะครับ ก็ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม อาร์ กำลังสอง นะครับ และเราขอน่าจะเย็นนะ นะครับ และ จาก V เท่ากับ โอเมก้า R เพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า โอเมก้าเท่ากับ V ส่วน R ลองดูนะครับที่ผมทำแบบนี้เป็นเพราะว่าผมรู้ค่า V โอเคไหม แต่ผมไม่รู้ค่าโอเมก้าอันวิธีการคือผมก็จัดการไอ้เจ้าค่าโอเมก้าตัวเนี้ยให้มันเป็นกลายเป็นค่า v สาค่าที่ผมรู้นะครับ โอเคแทนค่าลงไปเลยครับ ผมก็ได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ m v กำลังสองนะครับ เท่ากับ ไม่ใช่เท่ากับ บวกนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง i i ก็คือ m r กำลังสองนะครับ ส่วน v ก็คือ เอ่อโอเมก้านะครับ ก็ v ส่วน r ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ mgh อ้าวเขียนดีๆนะครับ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองบวกกับ หนึ่งส่วนสอง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูดีนะ m อันนี้ r กำลังสองคูณด้วย v กำลังสองส่วน r กำลังสอง เอ้า mgh ซะงั้นเลย เพราะอะไรครับ ผมก็ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองบวก หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองเท่ากับ mgh ผมเอา m หารตลอดเลยนะครับ หาย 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 แล้วก็สองคูณตลอดด้วย นะครับ ผมก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ v กำลังสองบวก หนึ่งส่วนสอง v กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง v กำลังสองนะครับ เท่ากับ gh เอาย้ายมาฝั่งนี้นิดนึงกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ได้เป็น v กำลังสองเท่ากับ gh นะครับ h เท่ากับ v กำลังสองส่วน g นะครับ v กำลังสองก็คือสิบใช่ไหมครับ นี่ความเร็วตัวนี้ นะครับ g ก็สิบเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยกลิ้งขึ้นไปบนเนินนะครับด้วยความเร็วต้นเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีนะครับแปลว่าวัตถุเนี่ยจะกลิ้งขึ้นไปได้สูง สิบเมตร นะครับก่อนที่วัตถุจะ ตกลงมาด้านล่าง เห็นไหมครับว่าทุกข้อเนี่ยหนีไม่พ้นกฎเรื่องพลังงานหมดเลยเนาะ นะครับเอาละ ต่อมาเอาข้อสุดท้ายนะครับบทนี้ ตัวอย่างที่ สิบแปดนะครับ เขาบอกว่า ปล่อย ปล่อยวงล้อรัศมี สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ให้กลิ้งลงมาจากเนินนะครับ ณ ตำแหน่งที่อยู่สูง สามจุดหก เมตรนะครับ จงหาอัตราเร็วเชิงมุมของเจ้าวงล้อเนี่ยนะครับ เมื่อถึงปลายล่างเนิน เอ๊ะ วงล้อก็คือทรงกระบอกกลวงเหมือนกันนี่นะ เราดูก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกคำว่าปล่อยนะครับ ปล่อยเนี่ยแปลว่าความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ ไม่ได้ปาลงมาใช่ไหมครับ อ่านี่เขียนก่อน อ่าทีนี้ถ้าลองสเก็ตภาพจริงๆแล้วภาพเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับรูปนี้เลย เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตรเท่านั้นเอง ผมขออนุญาตก๊อปรูป รูปนี้นะครับ จากล่างขึ้นบนใช่ไหม อีกรูปหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปรับ ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ขออนุญาตลบแป๊บนึงนะครับ แต่คราวนี้กลับตาลปัตรนิดนึงนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง A เนี่ย ก็ต้องเริ่มต้นจากข้างบนใช่ไหมครับ ปึ๊บ แล้วพอปล่อยมือนะครับวัตถุก็กลิ้งกลิ้งลงมา นี่นี่ตำแหน่ง B โอเค ความสูงตรงนี้ทราบกันเนาะเป็น สามจุดหก เมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นมุกเดิมนะครับ ก็คือ จากกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ พลังงานรวมที่ A กับที่ B ต้องเท่ากัน พลังงานรวมที่ A นะครับ มีค่าเดียวคือพลังงานศักย์เนาะ เอ็ม จี เอช นะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ส่วนพลังงานที่ตำแหน่ง B ก็ถือว่าอยู่บนพื้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะเป็นระดับอ้างอิงอยู่แล้วใช่ไหม ก็มีพลังงานจลน์จากทางการเคลื่อนตำแหน่ง และเกิดจากการหมุนก็คือการกลิ้งรวมกันนั่นเอง นะครับโอเคเหมือนกันอันนี้เป็นทรงกระบอกเหมือนกันใช่ไหมงั้นเราทราบว่า I มีค่าเท่ากับ เอ็ม อาร์ กำลังสอง นะครับแล้วก็เราทราบว่า V เนี่ยมีค่าเท่ากับโอเมก้า คูณด้วย R อ่ะแทนค่านะครับ เอ็ม จี เอช เท่ากับหนึ่งส่วนสอง สองนะครับบวกกับหนึ่งส่วนสองตัว I คืออะไรนะครับ ตัว I ก็คือ เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับ อ่าโอเค งั้นสังเกตครับ ทุกพจน์มีอะไรหมดเลยครับ ทุกพจน์มี m หมดเลยครับ m หารตลอดครับ ผมก็ได้เป็น จี เอช นะครับ เท่ากับ v กำลังสองส่วนสองนะครับ บวกกับ โอเมก้ากำลังสอง r กำลังสอง ส่วนสองนะครับ ทีนี้ เราทราบแล้วว่า v เท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเมก้า r คือโจทย์ต้องการหา หาโอเมก้าอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น จี เอช นะครับ เท่ากับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ v กำลังสองส่วนสองบวกกับ โอเมก้าคืออะไรครับโอเมก้าคือ v ส่วน r นี่ส่วนสอง นะครับปึ๊บ r กำลังสองนี่หายนะ ท่าน จี เอช นะครับก็มีค่าเท่ากับ v กำลังสอง ใช่ป่ะเพราะมันเพราะมันจะกลายเป็น v กำลังสองส่วนสองบวก v กำลังสองส่วนสองนะครับก็เป็น v กำลังสองเลยแล้วกัน อ่า ทีนี้โอ้อันนี้ผมแทนค่า สลับไปนิดนึงนะไม่เป็นไรผมแทนค่ากลับก็ได้นะครับแล้ว v เท่ากับอะไรนะครับ v เท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นโอเมก้ากำลังสอง r กำลังสอง นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ว่า โอเมก้ากำลังสองนะครับก็เท่ากับ จี เอช ส่วนด้วย R กำลังสอง นะครับโอเมก้าเท่ากับ จี เอช ส่วน R กำลัง โอเค G จะเป็นสิบใช่ไหมครับ H ก็คืออยู่สูงกว่าพื้น สามจุดหก นะครับ อืม กำลังสองนี้นะครับตัว R คืออะไรนะครับนี่ไง รัศมีวงล้อนะครับสี่สิบเซน เพราะฉะนั้นนะครับโอเมก้า ก็มีค่าเท่ากับ สิบห้า เรเดียนต่อ วินาทีนะครับ ก็คืออันนี้มันมันมันอยู่ที่ว่าเราต้องพยายามแปลงเพราะว่าโจทย์เขาถามหาค่าโอเมก้าไง นะครับแต่ตอนบอกข้อมูลมา โจทย์บอกมันเป็นค่าอะไรครับ โจทย์คือเราต้องทราบมันเป็นค่า v กับค่าโอเมก้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการจัดรูปเล็กเราอยากรู้ค่าค่า v เนาะก็ต้องทำให้เหลือค่า v นะครับและค่า โอเมก้าเนี่ยเป็นค่า v ให้หมดนะครับ โอเคก็บทนี้ก็ค่อนข้าง ซับซ้อนทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะใช้ความรู้หลายเรื่องเข้ามาด้วยกัน โอเคนะครับก็อันนี้ก็ เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ บทที่เจ็ดนี้นะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีนะครับในบทต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ